สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ
คือเล่นไม่ได้ดั่งใจ หลายคน
แก้เสียง
อาจจะ
ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าผมซ่อมนะครับผมซ่อมเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ
มองว่า
HT21 3G ตัวนี้นะฮะ แล้วมันมีเสียงแปลกๆออกมานะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆส่งมาคืออาการก็คือชิปบลูทูธมันเสียมานะครับผมไหม้มานะครับนี่นะฮะ ชิปบลูทูธไหม้
อยากจะแสดงทัศนะ
มองเห็นไหมฮะ
มุมมองโดยส่วนตัวอะไรก็แสดงความคิดเห็นมาได้
ชิปบลูทูธ
และถ้าใครจะกด
มันไหม้มาเลยนะครับ
แชร์กด
นี่นะครับผม
ก็จะขอบคุณอย่างมากใคร
โอเคนะฮะเนี่ยมันไหม้นะครับผมก็เปิดไม่ติดเนาะตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเปิดติดใช้งานได้มีเสียงนะครับแต่มันมีเสียงแปลกๆออกมานะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่า เสียงแปลกๆที่ผมว่าเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
มองว่าแมนยูทำได้ดีมาก
เดี๋ยวต่อสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับผม <coughs> คลิปนี้ไม่ยาวมากนะฮะ ก็อยากจะให้ เพื่อนๆได้รู้นะครับผมถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะฮะต้องแก้ไขยังไงอย่างเงี้ยเนาะ
ได้ก่อนตีเสมอ
ผมพยายามหาปัญหาที่เจอมาแล้วก็เอามาแชร์นะครับ โอเคนะฮะ หลายๆท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแต่เดี๋ยวก่อนนะครับว่า สาเหตุเดียวกันหรือเปล่านะครับเอามาแชร์เอามาคุยกันเนาะมาเม้นมาบอกกันได้นะครับ
7 นาทีท้ายช่วง
ก็ บางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบเม้นบ้างอะไรบ้างก็ด้วยที่แบบผมมีงานอื่นทำนะครับผมแล้วก็อยากให้เพื่อนมาแชร์กันนะครับผมโอเคครับมาฟังเสียงกันนะครับ
เฟร์นันเดสหรือบรูโน่ เฟร์นันเดส กัปตันทีม
นี่นะฮะ
จุดโทษ
เดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ
ทีม กลับยิงพลาดหลุดเข้าไป ก็เลยทำให้ทีม
สักครู่นะฮะ
ได้เปรียบในการขึ้นนำสองได้แต่โอเคละครึ่งหลังมานำ แต่หลังจากนั้นฟูแล่มก็มาตัด
ผมเลื่อนเป็นปกติก่อนนะครับ
จริงแล้วจะว่าไปหลังจากแมนเชสเตอร์ขึ้นนำในนาที 58เวลามันเหลืออีก
เปิดครับ
ครึ่งชั่วโมงเศษๆ
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
เพราะว่า
นี่คือเดี๋ยวเราฟังเพลงนะฮะ
เชื่อว่าแฟน รายการซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแฟนเรดอาร์มี่กับ
ฟังเพลงมิตรภาพน้ำเปล่านิดนึงนะครับ
ทีมที่ เข้ามา ชมมาฟัง ทัศนวิจารณ์ผมด้วย
นี่นะฮะดูนะครับ
พูดตรงๆ
มันจะมีเสียงแซ่แซ่แซ่ใช่ไหมฮะ นะฮะ
ก็คือดีตรงไหน
ยิ่งเปิดเสียงกลางดังนี่คือยิ่งดังเลยฮะ
ผมเชื่อว่า มันเป็นสิ่งที่
เห็นไหมฮะเดี๋ยวผม stop นะครับ stop เพลงนะครับ เนี่ย
แล้วผม
อยากมีเสียงนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะทำการ
งานดี
ใช้ เลื่อนสวิตช์มาฟังแบบเหมือนใช้ปีไม้นะครับ
ก็ไม่ใช่
แล้วก็ใช้สายจัมป์นะฮะ
ว่าแมนยู
ให้มันทำงานตลอดให้มันมีเสียงมาตลอดนะครับ แบบนี้นะฮะ
ก็ยังจะ
เดี๋ยวเปิดใหม่ครับ
อวยหรือว่า
ผมต้องจับอย่างนี้ไว้เพราะมันชอบหลุด
วิพากษ์วิจารณ์เห็น ก็ไม่ใช่
นี่นะฮะ
ก็จะต้อง
เห็นไหมครับ
ซึ่งจริงๆบางคนบอกว่าถ้าทำรายการนี้แล้วแบบ
มีเสียงมันมีตลอดเลยนะฮะ เนี่ยมีเสียงแบบกวนใจเหมือนเสียงวง
แมนยูฟอร์มดี
สัญญาณรบกวนอะไรก็ไม่รู้นะครับผมหาอยู่พักใหญ่เลยนะฮะ
ก็จะพูดไปยิ้มไปอารมณ์ดีไป
เนี่ย
แต่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาถึงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้
นะครับ
ยัง
<coughs> แบบนี้เนาะ
ยิ้มไปอารมณ์ดีไป
สิ่งที่ผมได้เปลี่ยนไปนะครับผม
มันไม่ได้ออกมาดีเลยให้แบบ
เนี่ย ก็คือโอเคชิปบลูทูธเนาะที่มันเสียนะครับชิปบลูทูธเสียก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะที่มันไหม้
แต่ รูปเกมดี
ผมก็ยังลองเปลี่ยนดู IC 7805 ที่จ่ายให้กับบลูทูธนะครับผม IC 7812 ที่จ่ายจาก 12 โวลต์ให้กับตัว 5 โวลต์แล้วก็ไปเข้ากับชิปบลูทูธก็เปลี่ยนแล้ว
ดูดี
คิดตันนะครับผมคิดตันที่คิดว่าเอ้ยมันเป็นสัญญาณรบกวนหรือเปล่าจากตรงนี้นะฮะนี่นะฮะก็เปลี่ยนแล้วไม่หายนะครับ แล้วบังเอิญ
ก็ดีให้
นะฮะบังเอิญนะครับผมก็จับ
ต้องยอมรับ
ไปจับมาแต่ผมลืมพลิกบอร์ดดูนะครับเนี่ยผมจับไปเจอแถวๆเนี้ย
ครึ่งหลัง
มันมีวงจรขาดอยู่นะครับผม
แมนยูไนเต็ดจะนำก่อนแล้วสถานการณ์ตีเสมอแต่
นี่ครับ มันคือลาย ground นะครับผมลาย ground จากชุด volume main volume นะครับผมนะฮะเนี่ย ตรงนี้นะฮะ
ได้ไป
ถ้าเราดูดีนะครับผม HT213G จะมีนะครับมันจะมีลาย ground วิ่งขากลางนี่นะครับผมขากลางเนี่ย
ตีเสมอได้เนี่ย
ตรงนี้นะฮะ
นาทีสักแบบ
ถ้ามองเห็นนะฮะมองเห็นไหมครับ
ช่วง15 นาทีสุดท้าย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
รวมทดเวลาไปด้วย
ส่องไฟแป๊บนึง นี่นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีลายวงจรตรงนี้ครับวิ่งมานี่แล้วมันก็ต่อไปเข้าที่ค่า volume ที่เป็นค่าชุดค่า ground ตรงนี้นะครับ
เล่นบอล
มันขาดไปนะครับผมเนื่องจากเนี่ยไอชุด
ประสานงานกันได้ลงตัว
ชิปบลูทูธมันไหม้พอไหม้ปุ๊บตรงนี้มันขาดด้วยนะครับไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ
หาช่อง
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาลองต่อนะครับว่าเสียงที่มันเกิดขึ้นที่มันดังเมื่อสักครู่เนี่ย
เล่นยิ่งสู้
มันหายหรือเปล่านะครับ
เล่นยิ่งปัง
ขออนุญาตวางนะครับ
เราเห็นชัดเจนเลยใน ช่วงต้นเกม
เดี๋ยวผมบัดกรีเข้าไปก็เข้าไปใส่เลยนะฮะ
ว่า คนเดียวมีโอกาส3 ครั้งด้วยกัน แล้วถ้าพูดถึงในแนวรุก
ก็คือต่อที่ลายเดิมนะเนาะที่มันต่อมันถึงกันนะฮะ
พูดง่ายคือจากความทุ่มเทเต็มที่ของแมน ความหิวกระหายในการที่จะ ลุ้นทำประตูให้กับทีม ตั้งแต่นัดแรกนะที่เขาก็มีโอกาส ไม่ต่ำกว่า30 ครั้ง
ดูนะครับ
มาถึงเกมเมื่อวาน ผมว่า คุณยอด ยังโชคไม่ดีแค่นี้
เราก็ต่อมาตรงนี้นะฮะ
อาจจะคิดว่าทำได้ดีกว่านั้น
ฝนตกอีกแล้วนะครับ
ในบางจังหวะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน โอ้โห เสียงฝนอาจจะดังหน่อยนะครับ
เกม
มาครับผม มาดูว่ามันจะมีเสียงที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ
ที่ ถึงเมื่อวานนี้
มาดูฮะ
เรื่องของ เรื่อง
นี่นะครับ เงียบไปแล้วนะครับผมเสียงเหมือนเสียงวงจรรบกวนนะฮะเปิดเพลงก็ไม่มีแล้วนะครับ
ตอนเช้าจิบชาร้อนนอน ก่อนนอนดื่มชาเย็นเย็น ฟังเพื่อนร้องเพลงเดือนเพ็ญ นอนในตำหนักเย็นสบาย กลิ่นคั่วกาแฟหอมหวน ยกบัว
เรียบร้อยครับผม
เสียงเก็บ
ตอนนี้ก็คือไม่มีเสียงรบกวนจากบอร์ดแต่มีเสียงรบกวนจากเสียงฝนนะฮะ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับผมการแก้ไขปัญหานะครับ เปลี่ยนชิปบลูทูธแล้วนะครับผมนะฮะอย่าลืมพลิกกลับมาดูตรงลายกาวตรงนี้ด้วยนะครับว่า มันขาดหรือเปล่านะครับผมตัวนี้คือทำให้มีสัญญาณรบกวนเสียงรบกวนมานะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับผมนะฮะก็ตอนนี้มันขาดไปนะครับเนี่ยผมมองไม่เห็นนะครับว่ามันขาดนะครับมันเนียนมากเลยนะฮะเราทำเมื่อคืนด้วยเบอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ใช้ได้ปกติแล้วครับผมโอเคครับเสียงหายไปแล้วครับเสียงกวนใจหายไปแล้วนะฮะ โอเคขอบคุณมากครับผมที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่ม Super Thanks นะครับผมกดให้กำลังใจกันมาได้นะครับผมโอเคนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย